เลยมา ตรงนี้มีอะไรกันคะ
อันนี้อะไรครับอันนี้มีอะไรกันครับ
ตรงนี้มีอะไรคะ โอ้
มายากรนมียามามายากรนด้วยนะครับผม
ใครนอนหลับเหรอ
เออ
ไม่แก้
แล้วมาเล่นที่ร้านตรงนี้อ่ะทำไมถึงต้องมาเล่นร้านนี้ด้วยครับ ครับผม
เออ
อ่าอ่า สี่โพธิ์ดำ
อาสีโพธิ์ดำ
โอเค เออ
ประกบเลย
เขี่ยกันด้วยเขี่ยด้วยได้ไหม
โอ้
ผมเขี่ยด้วยได้ไหม
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
เฮ้ยโพโพโพมันหลุดโพมันหลุด โพมันหลุด นี่ห้าดอกจิกเอาสี่โพธิ์ดำคืนมาอยู่ มี มี มี
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ไม่เห็น
มีอยู่ คนนี้ไอ้มิ้วเคยสอนฉันแล้วมี ฮะเอออ่ะขออีกทีขออีกทีขออีกที
ไม่มองไม่มอง
ขออีกทีขออีกที
อ่ะอ่ะมา
ขออีกที อ่า
ไม่ต้องรู้ชื่อหรอก
เรียกไอ้ขี้ก็ได้ครับผมไอ้ขี้ ครับ
อ่ะได้สมชายสมชาย
อืมอ่าอ่า
หยุด
หยุดอ่าแบมือแบมือ อ่าหกโพธิ์ดำหกโพธิ์ดำนี่
อ๋อหกโพธิ์ดำ
นี่ ครับอ่าคือใกล้เคียงกัน อ่าถามไปข้างล่างยังเป็นหกอยู่ป่ะเนี่ยนั่งตรงนี้เห็นป่ะหกอยู่ไหนเนี่ย เห็นป่ะเออไม่ช่วยจับเลยอุตส่าห์นั่งข้างล่างเก่งมากครับน้องครับเอาพวกเราปรบมือ
โอเค
สุดยอดเดี๋ยวสร้างสีสันทั่วงานของเราเลย
อ่ะร้านนี้บอกทำไมต้องมาเล่นตรงชั้นน่ะ
มันมีแรงดึงดูดอยู่ไอ้
เอาเป็นสองสาวใช่ไหม
ไอ้สาวสาวอะ
เอาเป็นสองสาวหนุ่มๆมารวมตัวกัน
เบาๆตรงจุดนี้ว่ะเออนะฮะ
เอามามาฝั่งทางด้านนี้หลายร้านค้าอย่างที่บอกนะคะ
เชิญชมในสยามเด็กเล่นเหรอครับผมถูกต้องเลยฮะอย่าลืมดูด้วยนะครับผมสยามเด็กเล่นโอ้ยรายการดีมาก True Music นะครับ
ไป
แล้วก็พรุ่งนี้นะครับผมพรุ่งนี้ดาราวิลล่าอย่าลืมนะฮะ อย่าลืมนะครับเออ
มา
มานะฮะ
รายการคุณจะมีแปลงร่างอยู่หรือเปล่า
รายการผมไม่แปลงร่างฮะรายการผมแปลงทั้งปาก
ไป
โอ้มุกนี้ไม่น่าเล่นเลยขอข้ามดีกว่า
โอเคค่ะข้ามต่อไป
โอเคขี้เหร่นะมุกนี้
เอาไปเราจะไปดูฝั่งนู้นบ้างพี่แจ๊ค
เออ ใช่
หลังจากเราดูฝั่งนี้กันไปเรียบร้อยแล้ว
ครับผมโอ้นี่ไงนี่ดาราวิลล่านี่ต้องบอกว่าเอ่อทริปนี้นี่ซานินี่ไถนาแข่งกับควายด้วย
มาค่ะ จริงเหรอ
จริง แล้วบางทีเราเดินผ่านเราแยกไม่ออกว่าเอ้ยอันไหนคนไหนควายวะ
ใจร้าย
แยกออก
มา
เพื่อนเขาสวยจะตายเออ
เลยฝั่งด้านนู้นบ้าง นะคะ นอกจากจะมีในส่วนของตลาดสดไอเดียนะพี่แจ๊คแล้วก็รวมไปถึงเพื่อนๆนะคะเราจะมีนี่เลยมุมนี้ค่ะ
จ้ะ อ่า มุมไหนครับ
มุมมันสเตอร์
เป็นมุมนี้นะครับผม
มันไม่ใช่อันนี้มันไม่ใช่ อันนี้มันเป็นตากล้องพี่ไปยุ่งเขาทำไมนี่เขาเรียกว่ามุม monster นี่
อันนี้อะไร อ๋อ
monster ค่ะชื่อเขาบอกแล้วว่าให้ชวนคุณมามันกัน
อ๋อนะฮะคืออยากให้ทุกคนเขียนระบายความในใจได้
ใช่ก็คือสามารถมาขีดเขียนได้หมดเลย
เดี๋ยวแฟนๆนะครับผมบรรดาเหล่าบรรดา เอ เอฟ ของเรานะครับรบกวนนิดนึงนะฮะถ้าว่างเนี่ยมาเขียนเลยชอบใครรักใครวันนี้เราจะรวบรวมสถิตินะครับผม
ใช่คือสามารถเขียนได้หมดเลยนะคะว่าอยากทำอะไรอยากได้อะไร
นะฮะ ครับผม
อยากไปไหน
ครับผม
นี่แล้วก็นอกจาก
ชอบไอ้นี่มากเลยไอ้นี่เขียนว่าหนูอยากครองโลก
อะไรคะ หนูแปลว่าเด็กผู้หญิงเลยเนี่ย
หนูอยากครองโลกว่ะเออ
เฮ้ยสงสัยเป็น I am number four
เอองงเลย
I am number four
นะฮะ